เขาก็มาถามว่าตอนนั้นแกใช้อะไรข้าวแกไม่ล้มข้าวมาแกไม่ตั้งดีจัง
ครับ
อืม
ทีนี้พี่ก็แนะนำว่าพี่ใช้ตัว 4T
ใช้โฟทีก็เลยให้มันเป็นยังไงก็เลยให้ซองเปล่าเข้าไปซองหนึ่ง
ครับ
เขาก็เลย คงจะไป search ดูในเน็ตอ่ะ
ครับผมครับ เยี่ยม
30 ไร่ปกติได้ประมาณ30 เกวียน เก่งสุดเลยปีไหนอัดปุ๋ยก็ได้เฉลี่ยเมื่อกี้คุณพี่เล่าให้ฟังว่าน่าจะได้ประมาณไม่เกิน35 เกวียน เปิดใจครั้งแรกใช้ 4T ฉีดไป3 ครั้ง เกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่ครับ
เกี่ยวข้าวได้38เกวียน46ถัง
38 เกวียน46 ถังนี่นะครับใบประทวนใบขายข้าวอยู่กับมือผมเนี่ยนะฮะ เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลยใช่ไหม
เยอะ
พี่ทำข้าวมากี่ปี
แปลงนี้ทำมาตก20กว่าปีแล้วตั้งแต่ทำนาแปลงนี้มาเพิ่งได้มากเนี่ยที่สุดในแปลง
ตื่นเต้นกันทั้งบ้านไหมครับพี่
โอ้โหลือกันทั้งตำบล
ลือทั้งตำบลเลย <laughs> ตายกลายเป็นดาราดังมาแล้วนะครับ ประหยัดปุ๋ย 6,000 ประหยัดยาพร้อมค่าฉีดไปประมาณ 2-3 หมื่นบาท ลงทุนการใช้โฟทีเพียง3 ซอง 3-4 5 ซองนะครับประมาณ 3,000 บาทเอง แล้วแถมยังได้ข้าวเพิ่มนะครับจาก30 เกวียน นะฮะเป็น 38.4